สวัสดีชาว SJ88 Studio ทุกท่านนะครับไอสัตว์อัดแต่หัววันน่าจะแตก วันนี้จะมาพูดเรื่องตัวจัดไปกินเหี้ยอะไรนะ ปัญหาของการหาเงินออนไลน์หาเงินวันละพันหาเงินวันละหมื่นหาเงินเดือนละหมื่นหาเงินเดือนละแสนหาเงินเดือนละล้าน จะมาพูดให้ฟัง ถึงปัญหาเหี้ยหมาจะกัดกูไปแดกเหี้ยอะไรแล้วตายหา ไปกลับบ้าน เราจะมาพูดปัญหากันว่าแม่งมันมีอะไรบ้าง คือบางคนนะ แม่งชอบแต่อยากได้วิธีการ แต่ ไม่ค่อยอยากรับฟังปัญหาคือ คิดว่าเห็นกูแม่งหาเงินวันละพันวันละหมื่นวันละแสนคิดว่าเฮ้ยแม่งยังจะทำได้มั่ง แค่นั่งสต็อกของไม่ต้องอะไรเต้าเจี้ยว นี่ปัญหากูเนี่ยหมา ปัญหากูนี่แหละหมาเนี่ยแหละ ปัญหาของกูเนี่ยแหละหมาแม่งดื้อ อ่ะเราจะมาพูดปัญหาให้ฟังว่า โอ้โหเฮียนี่โอ้โหหมุนหมุนหมุนรอบเลยไอ้สัตว์ เราจะพูดปัญหาให้ฟังว่าแม่งบางคน unlike กูไปแล้วไอ้สัตว์ช่างแม่งมัน ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่จากศูนย์ถึงล้านคุณเจออะไรบ้างอ่ะ เริ่มแรก เลเวลศูนย์อ่ะกูแบ่งเป็นเลเวลนะเลเวลศูนย์ คือ เลเวลของคนที่แบบ ไม่รู้จะไม่ทำอะไรดีกว่ากูก็เคยเป็น เลเวลศูนย์เนี่ยนะมันเป็นปัญหามากเลยคือปัญหาของเลเวลศูนย์คือไม่คิดที่จะเริ่มเพราะคิดว่ารายได้มากพออยู่แล้วอย่างเมื่อก่อนนะ รายได้กูก็เยอะพอตัวนะ ก็30,000กว่าแต่กูก็ไม่คิด ยังไม่คิดที่จะหาและทำอะไรเพิ่มเพราะคิดว่าไอ้เหี้ยแม่ง กู30,000ได้ปะกูกินกรุงเทพ กินอยู่กรุงเทพอะไรเดือนนึงก็แค่20,000เหลือเงินเก็บ10,000 บาทเห็นปะ ปัญหาของเกินหาเงินออนไลน์ของคนที่มีรายได้พอสมควรคือ คิดว่ารายได้ที่มีอยู่มันมากพอแล้วทำให้ไม่หาเพิ่ม เมื่อก่อนกูเป็น เลเวลศูนย์คือไม่รู้จักหาเพิ่มเพราะว่าหนึ่งคิดว่ารายได้มันมีมากพอแล้ว สอง คิดว่า แม่งกูทำงานเหนื่อยแล้วอันนี้ก็เป็นว่าแบบ อันนี้เป็นปัญหาของระดับรุ่นพ่อรุ่นแม่กู เห็นบ่นว่าแบบทำงานเหนื่อยทำงานเพื่อลูกอะไรแม่งแต่แม่ง ทำงานวันละ8 ชั่วโมงกลับมานอนแค่นั้นแล้วก็บ่นตังไม่มี คือถ้าเกิดจะพยายามจริงๆอะยอมเหนื่อยอีกหน่อยเพื่อที่จะแบบคือบางครั้งอะเหนื่อยของคนเรามันไม่เท่ากันเว้ย เหนื่อย ของเขาอาจจะไม่อาจจะธรรมดาของคนทั่วไปก็ได้คนธรรมดาอาจจะเหนื่อยกว่าเขาแต่เขามองว่าแค่นี้กูเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมองว่าที่กูทำอยู่กูเหนื่อยแล้ว ถึงรายได้แม่งจะแบบไม่พอไอ้เหี้ยไม่พอแดก หรือพอแต่แม่งอยู่แบบอดอยากอะ แบบประหยัดประหยัดมีอะไรก็ให้ประหยัดไม่เคยกูเก็บกดมากนะกับคำว่าประหยัดมีอะไรก็ให้ประหยัดประหยัด แต่แม่งไม่เคยหารายได้ เพิ่มเห็นปะชีวิตมึงจะอยู่อย่างอดอยากกูผ่านตรงนี้มากูอยากจะแชร์ให้ฟัง ดูปัจจุบันนี่ไอ้เหี้ยปัจจุบันกูอยากได้อะไรกูก็ซื้อแต่ก็ซื้อสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะแต่ไม่ต้องคิดมากไงแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะซื้อเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมันเป็นประโยชน์มากเพราะว่าอันนี้กูอยากกินอะไรกินอยากซื้อเหี้ยอะไรซื้อแต่กูก็ต้องซื้อไปแล้วกูก็ต้องทำงานให้มากขึ้นเนี่ยเห็นปะแนวคิดแค่นี้มันก็ต่างกันแล้วระหว่างคนที่แบบทำเท่าเดิมแต่แม่งประหยัดประหยัดอยากได้เหี้ยอะไรก็ไม่อยากได้กับ อยากได้เหี้ยอะไรก็ซื้ออยากได้ iPhone ก็ซื้อแต่มันก็ต้องทำงานให้หนักขึ้นเห็นปะ เลเวล0เลเวล0มันจะมีอยู่2ประเภทคืออย่างที่บอกอะ มีเงินมากอยู่แล้วกูไม่ทำอะไรกับกูเหนื่อยแล้วกูไม่ทำอะไรทั้งที่เงินน้อยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ต่อมาเลเวล1เลเวล1นี่คิดที่จะทำอะไรเดี๋ยวกูดูหมากูก่อน วันนี้ แล้ว คิดที่จะทำอะไร แต่ ไปยังไม่ถูกทางอ่ะ ดูยกตัวอย่างเช่น คิดที่จะทำอะไรแต่แม่ง ยกตัวอย่างเช่นอะไรเดี๋ยววะ ยังไปไม่ถูกทางหรือยังไปมั่วซั่วหมดอะ ยังไม่ถูกทางนี้ที่นี้จะพูดถึงจะไม่แบ่งแยกย่อยมากนะจะพูดถึงในทางที่ดีและไม่ดีเห็นเพื่อนกูแม่งเล่นหวย เมื่อก่อนกูก็เล่น แต่กูรู้สึกว่าเล่นหวยมันไม่ยั่งยืนไอ้เหี้ยมันถูกก็จริงแต่แม่งถ้าเกิดมึงถูกแดกละมึงจะแดกอะไร ไอ้ ฮะ ไอ้ หมากูแดกที่อะไรวะ โหดแบบ เห็นปะ คือคิดที่จะหาเงินเพิ่มแต่ยังหาไม่ถูกวิธี เลเวล1นะเลเวล1เลเวล0คือไม่คิดที่จะทำเหี้ยอะไรพูดไปแล้วเลเวล1คิดที่จะหาเงินเพิ่มแต่คิดว่าแบบหาไม่ถูกวิธี ยังไงวะ ก็อย่างที่บอกไปเล่นหวย มันไม่ถูกวิธีไปตีคาบาร่าตีไฮโลตีป๊อกเด้งอะไรเงี้ยไม่ถูกวิธี กับ ไม่ถูกวิธีคือแบ่งเป็นหนึ่งไม่ถูกตรงที่ ไม่ถูกในความถูกต้องก็คือไปเล่นหวยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถูกกับ ถูกในความถูกต้องแต่ไม่ใช่เป็น ไม่ถูกใน อะไรวะในจริตหรือ ในความต้องการของเราอะอย่างเช่นสมมติเรามีเงินอยู่10,000เราต้องการหาเอา10,000ไปทำกำไร เอาไปทำกำไรได้เดือนละพัน บางคนแบบ หรือเอาไปแบบไปทำกำไรได้ปีละ 10% หรืออะไรอย่างเงี้ย บางคน ไปฟัง คำโฆษณามากเกินไปอย่างเมื่อก่อนกูก็เป็นไอ้เหี้ยคิดจะหาเงินกูเอาเงินไปลงในหุ้น กูลงเป็นในหุ้น กูรู้สึกว่ากูไม่ได้บอกว่าหุ้นมันไม่ดีนะแต่มันไม่ถูกกับความต้องการของกูสักเท่าไหร่มันต้องจะใช้คำหรูมันไม่ตอบโจทย์ มันเป็นการออมเงินออมหุ้นออมส้นตีนออมส้นตีนอะไรกูมีหมดอะหุ้นเมื่อก่อนกูมีอยู่100,000แล้วก็เงินฝากกูมีอยู่ 2-3 แสน กู ว่ามัน กูเมื่อก่อนเอ๊ะอะไรวะถึงเหรอวะ 2-3 แสน 100,000มั้งเอาเงินฝาก รวมกับหุ้นมันก็200,000เมื่อก่อนอะ เอาเงินฝากเหี้ยฝากทั้งปีได้ดอกเบี้ย 3% เราคิดว่าโอ้โหดอกเบี้ยเอาไปอดออมคือเราสร้างบรรทัดฐาน บนความไม่ใช่บนความต้องการของเราเองเราอยากได้อยากมีแต่เราเอาไปอดออมไอ้เหี้ย10,000มึงเอาไปฝาก ปีนึงได้เท่าไหร่ได้300ชาติไหนจะรวยไอ้สัตว์ ชาติไหนจะรวย และสมมติอย่างที่กูเล่าให้ฟังอะ เมื่อต้นคลิป กูมีเงินเดือน 35,000 นะ กูเก็บได้เดือนละหมื่นปีนึงกูก็เก็บได้เท่าไหร่วะปีนึงกูก็เก็บได้120,000 3 ปีกูปีนึงเก็บได้แค่120,000เอาไปฝากธนาคาร 3% ได้เท่าไหร่วะ ได้ดอก 3,000 ฝากไป100,000ได้ดอก 3,000 รอทั้งปีจะรอเงินมันงอกมันเงยงอกที่อะไรชิบหาย เท่าขี้มด เห็นปะมันเอาไปไม่ถูกวิธีแต่เราแบบไปดูโหคนนู้นเขาเล่นหุ้นรวยเล่นหุ้นแล้วรวยไอ้เหี้ยมึงไป พฤติกรรมเราไม่ได้อย่างเขาเขามาเล่นมาตั้งแต่ตอนไหนเขาเล่นมันนานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย มึงไปเข้าตอนนี้มึงจะรู้ว่ามันไม่ได้สวยหรูไปไม่ถูกวิธี อันที่สามกูก็เคยไปไม่ถูกวิธีมาก่อน ออมหุ้นแล้วมันจะมีคนมาชวนมึงทำประกัน แน่นอน ประกันกูไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่ถ้าเกิดมึง วัตถุประสงค์ของการทำประกันมึงผิด มึงจะคือประกันไม่ดีอย่างเมื่อก่อนมีคนชวนกูทำประกันบอกว่าเนี่ยนะประกันเป็นการออมเงินเป็นการเริ่มต้นเก็บเงินที่ดีสามารถ ได้ดอกเบี้ยได้ผลตอบแทนมากกว่าเงินฝากเห็นปะมันจะเริ่มที่แบบ เงินฝากก่อนเริ่มที่ฝากเงินการออมเงินออมเงินชาตินี้มันก็ไม่รวย เพราะพี่คิมบอกว่ายังไม่เคยเห็นมีใครรวยเพราะออมเงินอันนี้จริงไอ้เหี้ยไม่มีใครรวยเพราะออมเงิน เป็นเนี่ยทำไมแนวคิดสำคัญเพราะว่า ถ้าเกิดกูยังมีแนวคิดแบบคนรุ่นพ่อคนรุ่นแม่กูเก็บเงินทำงานเก็บเงินอดออมจะได้มีกินยามภาคหน้าชิบหายเดือนละหมื่นพอแดกเหี้ยอะไร กูไปฟังคนที่เขา มีแนวคิดประสบความสำเร็จแล้วพี่คิม Property เขาเคยพูดอยู่อะคลิปไหนไม่รู้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ฟังแล้วไม่มีเวลาฟังเมื่อก่อนตอนที่กูไม่รู้จะทำอะไรกูก็ไปฟังเขาไปเอาแนวคิดเขา เขาบอกว่าไม่เคยมีใครเก็บเงินไม่เคยมีใครรวยเพราะออมเงินอันนี้จริงมากเลย แต่เราชอบตั้งบรรทัดฐานว่าแบบต้องออมเงินงอมเอิญนะเป็นการฝึกนิสัยของเราที่ดีแต่มันก็ ถ้าเกิดเราคิดจะรวยเพราะออมเงินก็ไม่ใช่แล้วมึงก็ไม่มีวันรวย มึงเข้าใจคำนี้ปะ มึงอยากรวยมึงต้องทำมาหากินทำธุรกิจทำส้นตีนอะไรไม่ใช่ว่าเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วหวังรวยควยถอกเกิดอันนั้นนะอ่ะ เห็นปะ แนวคิดถ้าเกิดกูไปเชื่อคนรุ่นเก่าอะไอ้เหี้ยชีวิตกูแม่งเหมือนคนรุ่นเก่าอันนี้กูคนแบบ ชอบขัดคำสั่งเองอะ เห็นปะแนวทางมันไม่ใช่แล้วถ้าเกิดกูไอ้ข้อศูนย์ไม่คิดจะทำอะไรข้อหนึ่งทำแต่ไม่ถูกวิธีกูเคยเอาเงินไปฝากธนาคารเอาไปเล่นหุ้นอย่างละแสน ครบปีมารู้สึกว่าไม่ได้ส้นตีนเหี้ยอะไรสักเท่าไหร่หุ้นกำไรได้ก็เยอะก็จริง ธนาคารได้ดอกเบี้ยคงตัวหุ้นกำไรบางครั้งไม่ได้ 10% แต่บางครั้งก็ขาดทุน 5% ไอ้เหี้ยเหลือ 5% กูต้องมานั่งดูทุกเท่าไหร่วะ 10 โมงเช้าชุดบ่าย 2ต้องมาดูนู่นดูนี่แล้วได้เท่า ผลตอบแทนเท่าจิ๋มมด กูจะเอาเหรอไอ้เหี้ยกูก็ไม่เอากูก็เลิกไอ้เหี้ย เลิกมา พอที่สาม ข้อ เอ้ยเมื่อกี้ข้อศูนย์ข้อหนึ่งข้อสอง มาหาแนวทางถูก แต่ยังไม่ถูกสักวิธีเท่าไหร่ อย่างเช่นเนี่ยกูเริ่มมากูอยากขายของออนไลน์เนี่ยกูเริ่มถูกแล้วแต่ยังไม่ถูกวิธีคือกูไปทำ dropship เต้าเจี้ยวมานี่ เต้าเจี้ยวมานี่เร็ว กูไปทำเนี่ยกูเริ่มมาถูกทางแล้วเมื่อปีที่แล้ว ไม่ได้ปีที่แล้วดิปีนี้เฮียมันจะ เอ้ยปีที่แล้วดิกูเริ่ม dropship ปีที่แล้วกูคิดที่จะทำ dropship กูเริ่มมาถูกทางแล้ว กูคิดที่จะทำ dropship แต่ก็ยังไม่ถูกเพราะว่า กูไม่กล้าที่จะหนึ่งสต็อกของสอง อะไรหลาย ๆ อย่างอ่ะเกี่ยวกับการขายของเองสต็อกของยิง ad อะไรเงี้ยกูไม่กล้า กู dropship ปลายปีที่แล้วกู dropship แค่ใน CJ กู dropship แค่ใน CJ กับในไออยู่เจ้าหนึ่งของไทยใน Shopee ก็ขายได้เดือนละพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยกำไรไม่ก็เหลือเท่าจิ้มมด เนี่ยกูเริ่มมาถูกแล้วแต่กูยังไม่ถูกวิธีข้อสองนะมาถูกทางแต่ก็ยังถูกไม่สุดเพราะว่า กูสร้างปัญหาของตัวกูตัวเองคือแบบ หนึ่งไม่กล้าลงทุนสต็อก สองไม่เปิดนู่นเปิดนี่สาม แล้วก็อะไรวะอีกหลาย ๆ อย่างอ่ะที่ทำให้แบบกูไม่สต็อก เห็นปะ อันที่สี่เอ้ย ต่อไป0 1 2ข้อสาม เริ่มคิดที่จะขายแต่ไม่ dropship เลยนะต่างกันนะ dropship คือ การไปทำบนเว็บไม่ได้ต้องสต็อกอันที่สี่คิดที่จะขาย flip ไม่ใช่ dropship แต่เป็น flip แต่ไม่กล้าสต็อก เนี่ยมันเป็นปัญหาไอ้สองคล้ายๆกับข้อที่แล้วนะมันเป็นปัญหาเหมือนกันนะว่าแบบ dropship กับ flip มีวิธีที่ให้ร้านใน Shopee กูเห็นตั้งกันคำถามกันจังอะมึงเอาเวลาข้างคำถามไปนั่งขี้เหอะ มีวิธีที่จะแบบ ลูกค้าเก็บปลายทางแล้วให้ส่งไปปะหน้าให้ร้านค้าส่งให้ลูกค้าได้ไหมคะหรือแบบถ้าเกิดลูกค้าโอนเงินมาแล้วเราส่งของให้ลูกค้าเลยไหมคะลูกค้าจะงงไหมคะว่าส่งมากับ Shopee อะไรเงี้ยมันเป็นคำถามที่แบบอันนี้คือดีแล้วนะ ข้อ3แล้วคุณเริ่มมาแล้วแต่คุณยังไปไม่สุดเพราะว่าคุณติดปัญหาปัญญาอ่อน กูก็เป็นปัญหาปัญญาอ่อน มันก็แค่สต็อกของมาดิจบแล้ว นึกกลับกันนะมึงคิดดิ มึงคิดว่าถ้าเกิดกูยอดขายวันละล้านเอ้ยยอดขายเดือนละล้านยอดขายนะไม่สัตว์ไม่ได้กำไรเดี๋ยวมีคนมาแซะกูอีก ยอดขายเดือนละล้าน กูจะไปขายใน CJ ได้ไหมเดือนละล้าน ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย CJ มันปัญหาของ CJ คืออะไรมึงไปฟังคลิปชิปหายเพราะ dropship คือมึงไม่ได้ฟังนะเห็นปะปัญหาของพวกมึงคือมึงเรียนไม่สุด มึงไปฟังคลิปชิปหายเพราะ dropship คลิปนั้นมีคนด่ากูมากที่สุดแต่มันเป็นคลิปที่ทำให้กูมาถึงทุกวันนี้ CJ มึงไม่มีวันได้เดือนละล้านกูกล้าท้าไอ้เหี้ยเพราะว่าอะไรณวันนี้นะไอสัตว์ไม่ใช่อีก10 ปีข้างหน้ามาเกทับกู เพราะว่าปัญหาเรื่องสต็อกสินค้า กูเคยสั่งไงปะสต็อกสินค้าอย่างละ10 อัน มึงคิดดูดิสินค้าชิ้นละ300สต็อกแค่10 อันขายได้แค่ 3,000 ขาย 3,000 ไอ้เหี้ยสินค้าหมดมึงก็ต้องไปหาของมาหาขายใหม่ มีหลักสิบเต็มที่หลักร้อยไอ้เหี้ยหลักร้อยต่อชิ้นละ300หลักร้อยแม่งก็ 30,000 ไอ้เหี้ยแล้วแบบ อะไรวะ แล้วมึงจะมานั่งกดจ่ายเงิน วันละ100 กว่าออเดอร์อะไรอย่างงี้แล้วบางครั้งแม่งส่งผิดสีผิดอะไรไอ้เหี้ยกูไม่ได้แพ็คเองกูคุมไม่ได้เห็นปะถ้ามึงทำ CJ อ่ะมึงจะมีตัวแปรที่มึงควบคุมไม่ได้ มึงก็นั่นแหละ หรือจะทำเจ้าอื่นก็มีกูเคยที่กูเล่าให้ฟังอ่ะ ลูกค้าสั่ง power bank มา เขาบอกว่าส่งผิดแบบกูไปแจ้งไอ้ dropship เขาบอกว่าส่งถูกแล้วครับ ดูกล้องแล้วส่งถูกแล้วครับ จากใบปะหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่งถูก ซักกูก็แบบไปด่าลูกค้าว่าแบบส่งถูกแล้วส่งถูกแล้วลูกค้าก็ผิดผิดผิดไอ้สัตว์ แล้วไอ้เจ้านั้นก็หาว่าลูกค้ากูเอาของร้านอื่นมาไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกกูก็ไปด่าลูกค้า แต่สุดท้าย มันไปดูกล้องวงจรปิดหรือไปดูเหี้ยอะไรไม่รู้ มันเป็นการมันแพ็คนะถูกแล้วแต่ตอนบินไปปะหน้า ขนส่งเขาบินผิด สมมติ ถุงกูเป็นกระโปรงทรง A อีกถุงนึงเป็นกระโปรงพีชใช่ปะแล้วตอนขนส่งมันมารับปุ๊บมันสแกนของกูปุ๊บ แต่มันเอาทรง A ของกูอะ ไปแปะกระโปรงพีชทำให้สูงกระโปรงพีชเป็นไปปะหน้าทรง A สูงไปปะหน้าทรง A เป็นพีชคือร้านมันแพ็คถูก แต่ขนส่ง มันสแกนแล้วมันผิดมันก็เป็นที่ขนส่งมันกำลังเรียกร้องค่าเสียหายอยู่เดี๋ยวมันจะโอนเงินคืนให้ทุกวันนี้มันโอนยังไม่ค่อยรู้เห็นปะ คือ มันชิบหายอะ แล้วมันมึงขายวันละล้านมัน ขายวันละล้านมึงไม่น่ามันไม่น่าจะสต็อกให้มึงขายได้เป็นล้านนะ มันไม่มีใครหน้าไหนที่สต็อกให้มึงขายได้ dropship เป็นล้านหรอกเอาจริงๆหรือถ้าเกิดมีแม่งก็กูก็โคตรนับถือมาเลยนะเพราะการที่มึงสต็อกเป็นล้านนี่นะ เงินหมุนเวียน แค่คนคนเดียวนี่เยอะมากเลยนะ ทำไมกูพูดอย่างนี้เพราะว่าถามว่าอะไรหนึ่ง ร้านมันได้แค่เดือนละพันจากเรานะแล้วมึงคิดว่ามันจะเอา1,000จากเรา ไปสต็อกให้มึงเป็นหลักล้านเหรอ หรือไม่ dropship ที่ไม่ประสบความสำเร็จมึงก็กลับไปดูคลิปชิบหายเพราะ dropship อีกนะ เพราะว่าราคามันจะแพงกว่าชาวบ้าน ราคามันจะแพงกว่า Shopee ใน dropship อะเพราะว่ามันต้องบวกค่านู่นค่านี่ค่าจัดการเห็นปะมึงจะ drop ทำเหี้ยอะไรครับไอสัตว์อ้าวไอ้เหี้ยหมากัดกู เห็นปะ มันเป็นปัญหา คือถึงจุดหนึ่งอะ จากคลิปชิบหายที่ทุก ชิบหายเพราะ dropship นี่นะเป็นคลิปที่ทำให้กูได้ล้านนึง คลิปนั้นน่ะกูตอนนั้นกูก็อ่านไปอย่างนั้นแหละแต่กูเอาคลิปนั้นมาคิด พิจารณาเพื่อที่หาขบวนการในการขายของของกูให้มันตอบสนองให้มันเกิด most effective มากที่สุดไอ้เหี้ยฝึกใช้คำอังกฤษ และมันก็เป็นความจริง แต่บางคน อาจจะขายแต่มึงไม่รู้เลยว่าโลกของการขายเขาเป็นยังไง รู้แต่ว่าไอ้เหี้ยนี่ขายดี ถ้ามึงจะขายนะแนะนำ ถ้าเอาแนวทางกูนะมึงไปศึกษาปัญหาก่อนเลย ศึกษาปัญหาก่อนเลย พอมึงรู้ปัญหามึงจะได้วางแนวทางถูกทำไมต้องมีคลิปนี้กูอยากพูดปัญหาให้มึงฟังไง ชิบหายเพราะ dropship อัดเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้ว หลังจากนั้น1ปีกูได้ไม่ถึง1ปีกูขายได้เดือนละล้านจากคลิปนั้นที่กูเอามาพิจารณาบางคนคิดว่าคลิปนั้นปัญญาอ่อนบ่นควยอะไรวะ แต่มึงต้องดูปัญหามึงเพื่อที่ได้วางแนวทางขายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเห็นปะกูมาพูดคลิปนี้กูก็จะวางแนวทางขายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของกู ปีหน้ากูอาจจะได้ขายได้10 ล้านหรือปีหน้ากูอาจจะป่วยตายไปก่อนไอ้เหี้ยแพ็คของหนักเอ้ยไม่ได้แพ็คนี่หว่าจ้างเพื่อน แต่แบบ ทำแอดมากจัดป่วยตายอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะบางคนแม่ มุ่งหาแต่ความสำเร็จแต่กูมามุ่งหาแต่ปัญหาเพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงแล้วก็เอาปัญหานั้นมันใช้ให้เกิดประโยชน์ไอ้เหี้ยหล่อปะล่ะ เพราะสินค้าที่กูขายอยู่สินค้าที่ปัญหาแก้ปัญหาคนอื่นกับแก้ปัญหาของกูเองนี่แหละ เห็นป่ะว่าแบบ มันเป็นไปไม่ได้ ต่อไป พอมึงมาเริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มคิดที่จะขายของออนไลน์ ข้อสี่แล้ว ข้อสี่ใหญ่ แม่งไม่รู้จะขายอะไรดีไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนเห็นปะมันก็จะกูพูดไปแล้วเมื่อกี้ มึงไม่รู้จักเริ่มอะไรมึงก็ต้องไปดู อันนี้พูดถึงคนที่ยังเครื่องไม่ติดแต่คิดจะขายแล้วพร้อมจะยิงแอดแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าแม่งยิงแล้วทำไมยังขายไม่ได้อะไรเงี้ยมึงก็กลับไปดูคลิปเก่าๆซึ่งแม่งพูดเยอะเหลือเกิน กูก็จำไม่ได้กูพูดอะไรไป แต่ก็พูดไปเยอะ เพราะตอนนั้นกูหัดขายไงอันนี้ มึงมาฟังคลิปนี้นี่มันเป็นคลิปของคนที่แม่งขายได้ยอดขายเดือนละล้านแล้วไอ้สัตว์ อันเก่าก็อยากจะใส่อารมณ์ได้มันเต็มที่ เอามาต่อ มึงก็กลับไปดูเห็นปะปัญหาข้อที่4คือเริ่มขายแล้วแต่เครื่องยังไม่ติด ข้อที่5เครื่องติดแล้วแต่อยากจะเพิ่มยอดขาย ถ้าเครื่องติดแล้วอยากจะเพิ่มยอดขายแล้วปะ กูเคยแล้วเพิ่มค่าแอดไม่ประสบความสำเร็จมึงเพิ่มสินค้า ไม่ต้องคิดที่อะไรมากขายนี่เพิ่มขายนี่เพิ่มขายนี่เพิ่ม ทุกวันนี้ แอดมินกูรายงานมาแล้ว สินค้ากูมี60 SKU แล้วไอ้สัตว์ ต้นปีแม่งขาย 2-3 อย่าง ตอนนี้ขาย60 SKU แต่มันถามว่าจำเป็นต้องขายเยอะไหม ถ้าเกิด สินค้าเดียวมันดันไม่ได้มันก็ต้องเพิ่ม เพราะสินค้าเดียวเมื่อก่อนยิงแอด600ขายได้เป็นหมื่น 15,000ยิงแอด1,000แม่งก็ขายได้ 15,000ลดค่าแอดมาแม่งก็ขายได้ 15,000อะไรเงี้ยมันตันเยอะมันตัน และหลังๆนี่แม่งขายยิงแอดวันละพันแม่งขายได้ 5,000 อย่างนี้ก็มี บางครั้งมันตันตลาดมันตันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องหาของใหม่ขาย เห็นปะ ปัญหาข้อ 4คือแม่งไม่รู้จะเริ่มยังไงข้อ5ไม่รู้จะขยายยังไง ข้อที่6รู้วิธีขยาย แต่แม่งหมุนเงินยังไม่ค่อยคล่องนี่แหละเป็นปัญหา มันก็ไม่เป็นปัญหามากหรอกเมื่อวานมึงเชื่อปะ เมื่อวานนี้กูหยุดงานวันหนึ่งกูไม่ได้ยุ่งอะไรเลยทั้งตอบแชททั้งสั่งของ ตกเย็นมากูมีเงินแสนกว่า มันโคตรรวยเลย แบบ เมื่อวานกูไปซื้อรองเท้าเว้ยเดินไปเดินห้าง ตอนแรกกูซื้อคู่ละ200เฮียใส่แล้วมันกัดตีน กูก็ไปดูถามคู่ละเท่าไหร่มันบอกว่าลด 50% ค่ะจาก 2,000 เหลือ900กว่า 1,000 กูโอ้โหรองเท้าเฮียอะไรเป็นเต้าเจี้ยวมานี่จะไปแล้วรถเข้ามาแล้วรองเท้าเฮียอะไรแม่งจะ เป็นพันแต่กูลองใส่แล้วเฮียแม่งราคาหลักพันแม่งใส่สบายดิ อ่ะคลิปนี้ก็ เดี๋ยวกูลองเขารถเขา จะมารับบ้านกูก่อนป่ะถ้าบ้านกูก็จะเต้าเจี้ยวมานี่ เขารับบ้านกูยังได้ต่อเต้าเจี้ยว มานี่แล้ว เอามาต่อ มันเป็นปัญหาการเห็นปะคลิป เมื่อวานกูมีเงิน100,000วันนี้กูนั่งอยู่กินมีเงิน800จาก100,000เหลือ800มันเป็นเรื่องเงินหมุนเวียนเว้ย มันเป็นเรื่องเงินหมุนเวียน แล้วบางคนอะ ไปรับฟังในโลของ รับฟังในบทบาทของคนที่แม่นั้นอย่างมีตาเจี้ยวมานี่ อย่างมีคลิปหนึ่งเว้ย กูอัดเรื่องอย่าหาทำอย่านำเข้าสินค้า กูพูดใน มุมของกูเองอย่านำเข้าสินค้า เพราะกูมีแหล่งขายที่แม่งถูกกว่าป่ะไม่รู้แต่ก็ถูกอ่ะกูคิดว่าถูกแล้วอ่ะ กูพอใจกับซื้ออย่างนี้เพราะว่าสิ่งที่ไม่ต้องนำเข้าสินค้าคือนำเข้าอ่ะ ทุกวันนี้กูสั่งของวันนี้อีก2 วันได้เงินกูยังจะหมุนไม่ทันเลยเพราะว่าของกูเยอะ ถ้ามึงในพูดมุมมองของคนที่ขายของออนไลน์อย่างเดียว มึงกูก็ยังกล้ายืนยันคำพูดว่าอย่านำเข้าเพราะว่านำเข้าอ่ะเงินมึงจะศูนย์มึงต้องจ่ายเงินไปก่อนแล้วมึงรอเป็นเดือนกว่าจะได้ แต่กูไปสั่งกับผู้นำเข้าราคามันก็ไม่ต่างกันมากหรอก แต่เงินมันจะหมุนดีกว่าแต่มันก็มีคนคอมเมนต์มาคอมเมนต์แต่กูก็ไม่ได้กดซ่อนนะ มา ประมาณว่าเขาก็ดีนะเขาบอกว่าเนี่ยนำเข้ามันถูกกว่าเพราะว่าเขาซื้อเสื้อผ้ามาเท่าไหร่วะ ซื้อเสื้อผ้ามา ถ้าเกิดสั่งจากผู้นำเข้าตัวละ100ถ้าเกิดสั่งจากไอเนี่ย1,000 ตัวประมาณ 8,000 อะไรอย่างเงี้ยตัวละ80หรืออะไรที่นี่แหละมันถูกกว่ากัน ก็คืออันนั้นน่ะ ถ้ามุมมองในมุมมองของคนขายส่งอ่ะก็นำเข้าก็ถูกกว่า นำเข้าก็ถูกกว่า แต่ถ้าเกิดมุมมองของการคนขายของออนไลน์ของยิงแอดน่ะนำเข้าไม่ใช่คำตอบ มึงจะซื้อเสื้อผ้ามาเป็นพันๆตัวมาสต็อกเต็มบ้านหรอ คือมึงนำเข้ามาเยอะแสดงว่ามึงก็ต้องสต็อกเยอะแล้วก็เหลือคลังสินค้ามึงก็ต้องใหญ่มันไม่เหมาะกูเนี่ยกูสั่งกูพอใจจะสั่งจากผู้นำเข้าอ่ะ เพราะว่ากูอยากขายเท่าไหร่กูก็สั่งเท่านั้นมาขาย ราคามันก็ไม่ต่างกันมากจริงๆมึงเชื่อกูเหอะ ไม่เชื่อเพราะว่าทำไมบางคนบอกว่ามึงไม่เคยนำเข้ากูเคยคุยทำไมกูไม่เคยนำเข้า พี่ที่กูรู้จักเขานำเข้ามา แล้วกูสามารถหาของที่แม่งถูกกว่าราคาเขานำเข้าด้วย มันไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอกมึงเชื่อกูเหอะ กูไม่เคยนำเข้าแต่กูรู้จักคนนำเข้าคลิปนี้ไว้เท่านี้ บ๊ายบายหวัดดีปัญหาเยอะ